เมื่อคืนนี้ตำรวจภูธรแม่จันตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 จัดกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองและเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 จัดกำลังตั้งจุดสกัดบริเวณตู้ยามตำรวจป่าเมียงตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายหลังสืบทราบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดพบกลุ่มคนต้องสงสัยจำนวน 10 คนเดินเท้ามาตามภูเขาสูงซึ่งเป็นไร่ข้าวโพดของชาวบ้านบริเวณหมู่บ้านสามแยกอีก้อตำบลแม่สลองในหลังแสดงตัวขอตรวจสอบฝ่ายตรงข้ามได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหลบหนีทำให้เกิดการยิงปะทะกันนานหลายนาทีหลังสิ้นเสียงปืนเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยก่อนเข้าตรวจสอบพื้นที่พบฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิต1รายและกระเป๋าใส่สัมภาระตกกระจัดกระจายในจุดเกิดเหตุเกือบ10ใบเบื้องต้นได้จัดกำลังปิดล้อมพื้นที่เอาไว้เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง